สบายดีพี่น้องกับทักไายสบายดีเอฟซีเบอร์สุขุสุขนตอนนี้สปูก็อยู่ที่เฮือนไม่เ่นะ่เนาะมาแต่เร่องงัวเลยแม่สวนมาเนาะพี่น้องวันนี้มาหงควันไม่เ่นะ่เนาะ อิงตามความเสื่อของส่วนบุคคลน,น้อพี่น้องไม่เท่ามีแต่มเมื่อยกับเมื่อยเนาะในกับ,บสบายดุเน่ก็เลยเอิญควันพิ่นเนาะพี่นอ้องในกับอีอย่างเพิ่นกับฟันบ่ค่อยดีปันใดเนาะอ่าสีได้ยินภาษาต่างกันเนาะเพราะว่าเป็นภาษาท้องถิ่นภาษาบรูเนาะพี่น้อง บา,บางคำสบูปป่กับเข่าใจาบางคำสป,ปูกับบริไเข่าใจเนาะไปเอิ้นควันกับบริมียังลายเน้องพี่น้องไปแบบง่ายๆเอิ้นแบบง่ายๆ่าเขางขาบริพี่น้อง ที่ลึกก <ทะ S 2> ว่าเข่าเนาะเป็นตาสะออนก,กำลัง,องถอกออกมาเนะานนนะ,ะน,นานตินบ้านดินงามเนะาะง,งูลอยกันยังบัวตกเนพี่นงเข่านี่งามงามเอลีวิวงามขาเอลี โซอนเข่าเนาะมันยับลยับมาทางนี้เข่าคือบริยางงามป่าด้ป่าเข่ามันถือผาาเนาะมันแบบว่ามันติดเสื้อละติดเสื้อลูกเข่าเลยบบงามแถวนี้ผู้เล่ไปเอื่นควันอยู่บ่าผู้เนาะเอื่นี่กันเข่ามาผูกแขนเป็นยังไงกัน ลองติดตามหับชมลิปจนจบในเดอ้อพี่น้องเลยยไปเอิญควันไม่ท่าเอิญอยู่ป่าคุณเนาะไปกระทันหันนาซาวก็ยังไม่ทันมาแต่นะเมสปูมาก่อนนะับเอิญก่อนเลยเนาะพี่น้องทำมาประท่านขบไปในเนาะพี่น้องยังขานนาสาวคงสปูอยู่เอิญก็เอิญง่ายอยู่เนาะบ่ได้มีพิธียังลายเนาะอันต้นเอิญควันให้ไม่ใหญ่นะ มีโมไปเห็ดผิดที่อีกเนาะพี่น้องไปไล่คนเนาะเดี๋ยวนี้เอิญเอิญเนี่เอิญง่ายอยู่เมื่อไหร่ะคนเบลายเมื่อน,นี้เนาะก็คือเอิญควนให้ไม่ใหญ่คนไลยเอิญอะไรก็เมื่อผูกเคนอยู่เพื่อนผุดอะไรเนาะตอนนี้กำลังย่างไปอยู่บรรยากาศตอนแรงอยู่คับเียเนาะ ้างกปไ,ปไปเอื่นควันส่วนลายผิ่นจะหมักไปเอิ่นต้นแรงเนาะอย่างเส่นแบบว่างัวควายกรับโคกับแรงฮะนะ,ะนนคนมาแต่ไห้แต่นา ไกลไกลเติบเนาะเป็นกิโลกิโลกิโลปลายเนาะว้ายมาพอดีคำพอดีเลยมาดูการันต์ตาจิตต์นาถุงนี่ซะมาควายลายเดิดพี่น้องไปตาออนโซนเนาะ หย่างมันถือเลขหย่างเป็นกิโลเมตรเนาะถือรถไปช่รถอีห้างข่อยพี่มัน้าเนี่เจ้าพวกสียูสวยหลานเอยม่สีงู่อยสีงูคอยบู่อยสีูันดีข่อยขับมากระดิส่ะคนว่าเจ้าสียูสวยข่อยอย่ามันเพกกลางทางั่น ว่ายได้ไมว่ายเ้วไมเลวยอเ็ยอเลยเยอมีดนพื uh ้นมาพรอม มีมังกีบกับยามีปลา<ย>มีเกลือปเ,เป็นย่อเอินเป็นภาษาเพิรนเนเแล้วล่ะ่ <S <S แม่ จำด็อ่อนเอ่อนเไม่ได้ไม่ถาเอ้ยไม่อยู่เรืนอยู่สารอยู่น้ำหลุกน้ำรานเมื่อแล้วมัน ข้างไหนข้างใหนเอรนอันเป็นหนึ่งถมาแบบด่าฮาากาาเสื่อไฟจะบบนี้ากาฮาเดือคดันอยาด bài tìm những rồi bài tìm những cái bài tìm những cái bài tìm những cái bài tìm กินเกลืามกกับตมาเลม่ใช่ไหมใไตเลยพิธีง่ายๆจา้าเบบงเลยจ้เบบงแรงโอนจะเวี้ยเลย

เีกาป่ามาทักลุยอัตโมัติอะอจีกระดํมทูกอามโดยแจกกระหอมแกเงินเล้งเะเอานงนตังเอเจงอนับเาบนิโพกให้แม่โปมาเอาากนั่นนนมนะรพ่อมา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  พูดเล้วดำดากันปีมากันปีบระเงินเอาเอาเงินสุกให้นี่เอาไมไม่ไม่ไมาไมาไมงเม่ไม่พมกเงินเ่่ไอ